ที่สาขาเรานี้มันก็พออยู่ค่ะพอค่ะ
พอเพียง พอเพียงอืม
แต่คือว่าการที่จะขยายกำลังผลิตเนี่ยมันก็ต้องดูว่ากลุ่มแรงงานคือกลุ่มฝีมือเนี่ยค่ะกลุ่มฝีมือแรงงานเนี่ยการที่เราจะจับมันก็ยากพอสมควรค่ะอาจารย์เพราะมีการบางทีฝึกเด็กอ่าพอเด็กเป็นสักหน่อยเด็กก็จะออกอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเลยเป็นปัญหาอย่างนี้แต่หมายถึงว่าอย่างเราเนี่ยเราต้องสามารถที่จะ
อืม อืม อ๋อ ปัญหาเรื่องของอืม
เอ่อทำได้ได้เองทุกอย่าง
อืมควบคุมคุณภาพได้ทั้งหมดให้สม่ำเสมอ
แล้วเพื่อที่ใช่ค่ะเพื่อที่จะ ควบคุมดูแลแล้วก็เอ่อดูงานได้ทั้งหมดค่ะค่ะ
อืม อืมแล้วอย่างสมมุติลูกค้าทางฝั่งขอนแก่นนะครับเขาอยากทานทีเนี้ยเรามีตัวแทนอะไรในขอนแก่นหรือในจังหวัดอื่นๆทางอีสานไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็มีมีเด็กที่เคยอยู่ที่นี่นะคะอาจารย์มีเด็กที่อยู่ที่นี่คือเมื่อก่อนเขาเป็นเด็กอาชีวะ
ฮะ อือฮึ
แล้วก็เคยทำงานอยู่ที่เราก็ผ่านงานคือเคยทำค้าขายร่วมกันเนี่ยมาประมาณสักเอ่อห้าหกปีได้แล้วเขาก็ไปเปิดสาขาเอง
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เป็นเอ่อบ้านขนมไทยของขอนแก่นไม่ทราบอาจารย์เคยเข้าไปไหมคะ
อ๋อ ไม่เคยครับ
อ๋อค่ะ
อือฮึอันนั้นก็คือจะเป็นสาขาของที่นี่
คือเขาก็ขายได้ อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่สาขา
เป็นเด็กที่เขาเคยทำอยู่ที่นี่แต่ว่าเขาไปทำเป็นธุรกิจของเขาเองใช่ค่ะ
อือฮึ ของเขาเอง อือฮึ
คือเป็นเด็กที่เคยเคยเป็นศิษย์เก่า
อือฮึ
ของพี่สาวเพราะพี่สาวพี่เนี่ยเขาสอนอยู่อาชีวะ
และขนมทางนั้นนี่ทำเองหรือว่ารับจากทางนี้ไปครับ
เขาเขาก็ทำเองค่ะเขาทำของเขาเอง
อ๋อโอเค
ซึ่งจะมันมันจะมีปัญหาตรงนึงที่ว่ากะทิแพงเพราะว่าอย่างเทียบตอนนี้ต้นทุนของกะทิเนี่ยจากสามสิบห้านะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
สามสิบห้าขึ้นมาเป็นสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบ
อือฮึ
แต่กว่าจะไปถึงขอนแก่นตกไปกิโลละแปดสิบบาทแล้วค่ะอาจารย์
อือฮึอือฮึอือฮึเพราะการขนส่งนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเนี่ยก็เลยทำให้บางคนก็ถามเอ๊ะทำไมรสชาติถึงไม่เหมือนที่นี่
ฮะ เอ่อก็คือ
<laughs> ค่ะ
ถ้าอยากจะชิมของที่เป็นแท้ๆ original
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นต้นตำรับของเราใช่ค่ะ
ต้องมาที่บ้าน ขนมไทยโคราช
เพราะอันนั้นก็ก็เป็นคือเขาก็ขายได้ในระดับหนึ่ง
อือฮึ
ในกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง
อือฮึอือฮึ
ซึ่งสามารถที่จะคือก็เป็นขนมไทยเหมือนกันค่ะค่ะ
อ่าครับได้ครับ ก็สุดท้ายเนี่ยฮะอยากให้ <laughs> ป้าเอ็กเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ช่วยทิ้งท้ายให้กับคนที่สนใจจะทำธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประเภทนี้หรือว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าจะเป็นธุรกิจอย่างอื่นนะฮะ
ค่ะ
จากประสบการณ์ที่เรามี สิ่งที่เราฝ่าฟันเคยโอ้ทำมาตั้งเกือบยี่สิบสามสิบปีกว่าจะติดขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรฝากไปถึงผู้ชมทางบ้านไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ ก็มีจุดเดียวแหละค่ะคือการใส่ใจ
อือฮึ
นะคะถ้าหนูทำอะไรเนี่ยมันมันสำเร็จ
อือฮึ
ทุกอย่างถ้าเราใส่ใจในงานนั้นนะคะ
อือฮึอือฮึ
คืออย่างอย่างเนี่ยของเราเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเคยคือมีความชอบทางด้านของกระจุกกระจิกอะค่ะ
อือฮึอือฮึ
ก็เลยทำขนมออกมาให้มันเป็นลักษณะที่มันกระจุกกระจิก
น่ารักฮะ
ใช่ค่ะน่ารักแล้วคือการนำเสนอเนี่ยจะต้องแตกต่าง
อือฮึ
คือลูกค้าบางครั้งเนี่ยเขาจะเห็นแต่แบบเดิมๆเนี่ยเขาจะเบื่อใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เราเปลี่ยนคือคิดไปในแนวที่มันแตกต่างออกไปเนี่ย
ใช่ ใช่ อือฮึ
อาจจะทำให้เราสามารถที่จะจูงใจลูกค้าได้มากค่ะ
อืมฮึฮึใช่ก็เหมือนกับ
ค่ะ ค่ะ
ความคิดแรกของผมนะจะมาร้านนี้แล้วก็
<laughs> ใช่ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเออไอ้ความใส่ใจนี่แหละคุณคือความใส่ใจทั้งกลุ่มลูกค้า
อ่าฮะ
ทั้งกลุ่มเด็กที่ทำคือถ้าถ้าเขาเราไม่ใส่ใจเขางานก็ไม่ออกมาตามสเปคที่เรา
ฮะ อืมต้องการ
ต้องการค่ะใช่ค่ะ
อืม
ก็ควรจะมีสอนตรง
โอเคครับแล้วทีเนี้ย
ค่ะ
ถ้าลูกค้าสนใจที่จะมาทางร้านเนี่ยหรือว่าอยากจะติดต่อทางช่องทางอื่นๆเนี่ยขอเชิญคุณป้าเอ็กซ์
ค่ะ ค่ะ อ๋อได้ค่ะ ค่ะค่ะ
ฮะ
ก็ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นมาโดยตรงที่ร้านอ่ะนะ
ฮะ
ถ้าคุณมาจากขอนแก่นเนี่ยก็จะมาเส้นเอ่อมิตรภาพหนองคายใช่ไหมคะ
อือฮึ
ขับมาถึงเอ่อตรงหน้าบิ๊กซีโคราชนะคะก็เนี่ยค่ะพอแยกไฟแดงนี้ออกมานะคะ
อือฮึ อือฮึ
คุณก็เตรียมชิดซ้ายเลยค่ะ
อือฮึ
แล้วร้านเราเนี่ยก็จะอยู่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวแรกเลยนะคะ
อือฮึ
ลงมาจากมิตรภาพเนี่ยลงมาอีกประมาณเจ็ดสิบเมตร
อือฮึ
ก็จะถึงร้านบ้านขนมไทยแล้วสัญลักษณ์ก็คือจะเป็นบ้านบ้านไม้ที่มันเก่าๆค่ะ
อือฮึ ก็สองชั้นประมาณสี่ห้าคูหาเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะประมาณนั้นค่ะ
ก็ไม่เล็กอะนะ <laughs>
อ๋อค่ะ ก็คือเข้ามาก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบสบายๆค่ะ
แล้วทางเว็บไซต์หรืออะไรต่ออะไรครับ
ก็ถ้าอย่างนั้นติดต่อค่ะเบอร์ ไว เว็บ นะคะค่ะบ้านขนมไทย ดอท คอม ค่ะ
อืม
ถ้าไม่งั้นคือก็โทรสายตรงก็คือ ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ สาม หก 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 ค่ะ
โอเคครับก็ขอขอบคุณคุณป้าเอ็กซ์เป็นอย่างสูงเลยครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ ครับ
<laughs> เรียบร้อยค่ะ
แล้วก็ได้รับทราบประสบการณ์
ค่ะค่ะ
แนวคิดแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาด้วยนะ
ค่ะค่ะ
จากคุณป้าเอก
ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าร้านขนมไทยที่เอาเราจากอาจจะนึกภาพแบบเดิมๆก็คือขนมแบบโบราณโบราณนะอยู่บนชั้นไม้เก่าๆแต่พอเข้ามาในร้านนี้แล้วเนี่ยบรรยากาศไม่ใช่เลยมันเข้ามาแล้วเหมือนกับความรู้สึกว่าความจริงเหมือนร้านอยู่ในกรุงเทพนะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
นึกสภาพไม่ออกเลยว่าร้านอยู่ในขอนแก่นอ่าในโคราชแล้วบรรยากาศจะออกอย่างนี้นะ
ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
บรรยากาศแบบทันสมัย
ค่ะ
เน้นทางด้านของคุณภาพสินค้าเนี่ยต้องดีและมีความหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ทางป้าเอ็กเนี่ยก็มีการคืนกลับกับสังคมด้วยอย่างเช่นเรื่องของกระเช้าเรื่องของการรับสินค้ามาจากทางกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ แล้วยังมีการสอนด้วยนะคะอาจารย์ขอเสนอแนะนิดนึงคืออย่างของเราเนี่ยจะมีจัดกลุ่มเด็ก
ชุมชนต่างๆอือฮึ
ไปสอนที่เอ่อของจังหวัดเวลาเขาของจัดหางานเนี่ยค่ะเขาขอมาว่าเออจะมีกลุ่มของบ้านขนมไทยเนี่ยไปสอนขนมให้กับกลุ่มอาชีพไหมเนี่ยค่ะเราก็มีจัดเด็กไปสอนคืออย่างน้อยๆก็ได้รู้เกี่ยวกับการทำขนมเอ่อข้าวเหนียวแก้วตะโก้วุ้นกะทิอะไรเงี้ยค่ะขนมที่มันง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ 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 อ่าฮะฮะ
เราก็จัดไปสอนทุกปีนี่ก็สอนประมาณมาได้สักสิบห้าปีแล้วค่ะ
อือฮึโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับอย่าลืมนะครับ
<laughs> ค่ะ
ต้อง Think ให้ต่างเราจะสร้างธุรกิจได้
ค่ะค่ะ
อ่าท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบคุณศูนย์พัฒนากลยุทธ์อ่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นอ่าบริษัทโฮมทีวีเน็ตเวิร์กและร้านบ้านขนมไทยเป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ครับ เชิญรับชมรายการ Think ต่างได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ